แพ็คคู่ หอยจูบตัวใหญ่ๆแพ็คคู่ ฝนสวถือมาหัน
แฝดสาม
สองบ่ สองตัว สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกแปดจ้ะตอนนี้ก็ประมาณสิบบ่ายโมงอะจ้ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาขัวหอย แต่ว่ามาไม้ใหม่จะมาไกลกว่าเก่าเนาะ โมเมนไม้แถวบ้านจ้ะพี่น้อง จ้า ถ้ารุ่นถ้าชมกันว่าสะฝนสิพอพ่อจ้ามาตามล่ะหอยจูบอีกคือเก่าจ้ะมื้อนี้ไปกันเลยจ้า หอยด้วยจ้ะนี่ จะฝนโศกไว้ หอยจูบ กระแมน ดีป่ะเนาะ ดีจ้ะพี่ เปิดไว้เบิดได้จ้ะนี่ เบิ่งก่อนโตหอย วันนี้เดินทางไกลเด้อจ้ะ บ่ได้หาแถวบ้าน เห็นบ่เพิ่นอยู่เลิก อันนี้จ้ะใส่ข้างกันโอ้ สิมีบ่แต่มีอยู่ นี่ โอ้ยเนาะ เห็นน้ำกันจ้ะนี่ มีอีดี ต่อกันมานี่ มันสิคอนแต่บางหันบ่ นี่ แต่ฟ้าละไง หารุ่นน้ำสาวฝนมันนี่สิพ่อมองเพิ่นกองกันบ่จ้ะ ใจเนาะ ตัวสาวฝนเนาะ โอ้นี่ โอ้ยหนาวเนาะ โอ้ย อยู่เลือกแห้ง สะพนโศกตื่นบ่ โอ้ยอยู่เลือก มาใส่คือดังแกะๆ ใส่เนาะ เนาะ นี่ มักสอนกันแฮะ ไม่เนาะ อุ้ยเนาะ พี่ อุ้ย น่าสิดีเนาะ
จ้ะ
นี่ เจออีกแล้วจ้ะแพ็คคู เฮ้ยสอนโตหอยคัก โอ้ยน่ะ หอยด้วย แม่นดีจ้ะ นี่จ้ะ ชั่วสิพอแต่ละหน่วยจ้ะมึง
แต่ถ้าพอแล้วก็มีแต่หน่วยใหญ่เนาะจ้ะ
แม่นใส่ได้เบิดทุกใส่เลยจ้ะทุกหน่วย โอ้ยพื้นที่คับแคบให้จ้ะ โอ้ย หอยจูบตัวใหญ่ๆ ตัวนี้สะพุนสูกไว้แล้วเด้อจ้ะ ใส่อีกเนาะ นะถ้าเบิ่งน้ำกันจะสิมีบ่ อ๋อเรียบร้อยแตก เอาลงน้ำก่อนจ้ะ ดินเป็นแกน มันก็หายากจ้ะ พี่เขาเบิ่งพี่ นี่หอย สี่ตัว เฮ้ย อืมเขาดินแดง โอ้หิน ห้อยหัวห้อยข่วยพากรจ้ะ เอาหิน หาบางอย่างเนี่ยได้เนี่ย นี่ หอยได้จ้ะ โอ้ย นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น ตัวนี้หอย กาบ บ่ทีปานใดแต่ว่าหน่วยสุดยอดนี่ ดูเด็กเถอะนะเงาบ่ ตัวหน้าอ้วน โอ้เนาโป่งๆ
แมงกุนแหลมๆกินเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่ มันแต่หอยจ้ะที่แต่ว่าถือกิน จ้ะ ไหนนอนหน่อย ตอนนี้ซับพ้นสูงไป แพ็คคู่ เดี๋ยวมีอีก เอ
แฝดสาม้จ้ะ
ย โอ้ย หอยหอย นี่นี่นี่ เออ ก็ถืออีกเลย หอยยังนี่ไม่กลับ เฮ้ยสับปนสวยไว้เถอะ ใช่เลยหอย ปีนเผาเลย เป็นจังได้
โอ ยกินเบิด
อุ้ยเศษผืนนี่แหละจ้ะแม่งดำๆนี่แหละ หนึ่งตัวหอยจ้ะ หู นี่ รู้สึกว่า มีจริงๆนี่หนึ่งตัว สองบ่ สองตัว บ่หลอดบ่นี่ เอ้ย บ่หลอดจ้ะมันกินเรียบร้อย โอ้ยตัวสับนี่ อือหือ ที่จะเป็นหมองหอยนี่แหละจ้ะเดี๋ยวมีบ่ เอาเลย โอ้โห ง่ายจ้ะ นี่ นี่เดี๋ยวเลือกนี่ ให้กาบ กาบอีกแล้ว เป็นจังได ดี โอ้ยรุ่นขนาดเลยจ้ะหอยจุ่มนี่ นี่แต่หน่วยใหญ่แต่ว่า เสียงที่ถือกินหลายเลย ว่าเฮามาสาบ่
จ้า
หอยกาบ เฮ้ยตัวหอย จ้ะ ฟังนี่เพิ่นบ่มีโหมนะ
จ้า
ค่อนข้างสีแดดแน่จ้ะ ตัวหน่อย มันก็เล่นไปเลย ขี่มาสู่ก็จังเห็นเอาเห็นเอา เอิ้นมือกองมาก็บ่เห็น หอยอยากอายบ่หอย ฝนสวถือว่าหั่น นี่เด้
อืม
อืมอยู่ในอุ่มเห็นป่ะ โอ้ย โอ้ยนาง โอ้ย อืม อะไรเนาะนี่ อ๋อแตก ไงหนึ่ง พี่ นี่จ้ะ นี่เหงานี่อุ้มเลย เอาเดี๋ยวแมว หอยเด้ง อีหลี ดีหรือเน่า เน่า โอ้ย มันเป็นไงก็ตายจ่อย หอยมันสูง โอ้ย ขึ้นแต่หอยไง อุ้ย ตัวแบบใหญ่ โอ้ย เหี้ย โอ้ โหเนาะ
จ้า
ตัวเสียดายดิ มันกับหน่วยเนาะ มันกับเงานี่ โอ้ยตัวจะสับฝน จ้าสะฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดหอยจากขัวชั่วโมงกว่าๆจะพี่น้องเพราะว่าใช้เวลาไกลเดินทางก็เป็นชั่วโมงแล้วจ้ะก็สิฮอดบ้าน มื้อนี้ก็ค่ำแล้วจ้ะถือว่าหมานอยู่จ้ะเกือบเต็มกระตามีแต่หอยจูบโตอ้วนโตใหญ่จ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสะฝนพาพี่พาน้องหาหยังอีกจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า